สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP หก มาแล้ว จริงๆเรื่อง EP หก เนี่ยเป็นเรื่องที่สะเทือนใจที่สุด เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก แล้วก็เป็นจุด จุดที่แบบว่าทำให้เราทรุดเลยนะคะ มันเหมือนแบบเจ็บกว่าสามีมีเมียน้อย เจ็บกว่าบ้านแตก ก็อาจจะเป็นเพราะอันนี้ด้วย วันที่นกกี้เข้าไปเอาของที่บ้าน นกกี้ก็จะมีเพื่อนฝรั่งไปสองคนนะคะ เป็นเพื่อนฝรั่งผู้หญิงสองคนที่นกกี้ดำน้ำด้วย คือเป็นคุณครูสอนดำน้ำนกกี้หลายคอร์สเลย แล้วก็เป็นเพื่อนสนิท อีกคนนึงเป็นเพื่อนสนิทเลย ที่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 ดำน้ำด้วยกัน รวมนกกี้ก็เป็นสามคน รถสามคัน ก็คิดว่า เออ เดี๋ยวเราจะไปเอาของของเรา แล้วก็เตรียมรถยูฮอมาอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเขาจะตามมา ก็คือแฟนของเอ่อคุณคุณครูคุณครูสอนดำน้ำจะตามมาด้วยรถยูฮอ เพราะว่าของเราเรามันมีเยอะ เราก็คิดว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของเราไปเลย หรือแบบเอ่ออะไรในส่วนของเราไปเลย แล้วก็มีมันมีของอีกหลายอย่าง นกกี้ก็โทรไปนัดกับแม่ของอดีตสามี เขาก็โอเค นัดกันไปก็เลยไปที่บ้าน พอไปถึงที่บ้านปุ๊บ เสื้อผ้าทุกอย่าง เสื้อผ้าทั้งหมดทุกอย่าง เสื้อในกางเกงในเสื้อผ้า ขยะ ทุกอย่างมากองรวมไว้ที่ห้องนั่งเล่นแล้วนะคะ เราก็ตกใจทุกอย่างมันอยู่ในห้องนั่งเล่น ถ้าใครรู้จักเคยดูไลฟ์สดนกกี้มันก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆ แล้วก็จะมีเอ่อโต๊ะสนุกกลางบ้าน เราเข้าไปก็ตกใจแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เสื้อผ้าเยอะมาก เป็นคนเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเรา เสื้อผ้าอย่างเดียวก็ประมาณเจ็ดกระเป๋า เจ็ดกระเป๋าใบใหญ่นะคะ เสื้อผ้าอย่างเดียวนะคะ เจ็ด เจ็ดกระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าเดินทางอะแบบจัมโบ้เลยนะคะ แล้วนกกี้ก็แบบไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาในสภาพนั้น นกกี้ก็เริ่มเก็บเสื้อผ้าก่อน แล้วก็รองเท้าอะไรทั้งหมดรองเท้าเกือบร้อยคู่ ก็แหมอยู่กันมานานอยู่มาตั้งกี่ปีทั้งรองเท้า รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบรองเท้าไปเอ่อไปสโนว์แบบคือมันเยอะอะค่ะ น่าจะประมาณไม่ใช่สิหกสิบคู่ได้มั้งคะ น่าจะหกสิบคู่ นกกี้ก็ เริ่มขนของแล้วนกกี้ก็ถามว่า ฉันจำเป็นต้องเข้าไปในห้องนอนนะ เพราะว่าฉันมีกระเป๋า นกกี้เป็นคนที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเยอะ เพราะว่าสะสมด้วยแล้วก็ซื้อมาเพื่อจะเก็งกำไรแล้วก็ขายด้วย แล้วก็นาฬิกาที่สะสม แล้วก็เงินสดส่วนตัว รู้ไหมว่า นกกี้ไม่ได้อะไรออกมาเลยจากบ้าน เขาล็อกประตูห้องนอน นกกี้ก็เลยโทรหาทนายนกกี้เลยว่า ศาลให้ฉันเข้ามาเอา my belonging ก็คือของส่วนตัวของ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 ฉันได้ แล้วฉันก็มีหลักฐานด้วยว่าฉันมีของพวกนี้ก่อนที่ฉันจะแต่งงานจดทะเบียนกับเขา ฉันมีหลักฐานเพราะว่าส่วนมากของพวกนี้นกกี้โพสต์ใน ไอ จี โพสต์ขายบ้าง โพสต์ได้มาบ้าง เพราะเราจะลงลงเป็นเป็นไทม์ไลน์เราใน ไอ จี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นของพวกนี้ มัน โชคดีมากเป็นคนบ้าเล่นโซเชียลบ้าเล่น ไอ จี เพราะฉะนั้น ก็ ก็ยื่นไปให้เขา Mom you ดูสิ อันเนี้ยทุกอย่างอันเนี้ย ของประมาณสี่สิบชิ้น เพราะเรา list มาอยู่แล้วว่าเรามีอะไรบ้างคือเราจำได้อยู่แล้ว แล้วก็ของที่รีวิวในใน YouTube ก็ยังมีอยู่ ก็ แม่ก็บอกว่าฉันไม่ไม่รู้เรื่องงั้นโอเคงั้นจะฉันโทรหาทนายนกกี้ก็โทรหาทนายทนายบอกให้เรียกตำรวจ ให้เรียกตำรวจ ไปเลยเดี๋ยวตำรวจไปที่บ้านเพื่อจะให้เอ่อเขาเปิดห้องให้ คราวนี้แม่ก็กรี๊ดออกมาเลยโอเคงั้นฉันออกจากบ้านแล้ว ตามกฎหมายถ้าแม่กรี๊ดแล้วแล้วออกจากบ้านไปเลยนกกี้ไม่สามารถยืนอยู่ในบ้านนั้นได้ นั่นหมายถึงนกกี้ต้องไปขอร้องต่อศาลอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เข้ากลับมาเอาของในบ้านอีกรอบหนึ่งได้แล้วเขาล็อกทุกอย่างหมดเลยเขาเอาของนกกี้กองรวมไว้ข้างนอกกับบางส่วนที่อยู่ในห้องเล็ก อุปกรณ์ดำน้ำนกกี้ไม่ได้ออกมาสักชิ้นอุปกรณ์ดำน้ำมีมูลค่ามากกว่า สี่แสนบาท แล้วสมบัติของนกกี้อ่ะ ที่เป็น เอ่อกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหมดที่นกกี้ซื้อมา แล้วก็หุ้นกับเพื่อนด้วย กำลังจะส่งแล้วอะกำลังจะส่งไปให้ลูกค้า ราคาสามหมื่นดอลลาร์ ก็ประมาณล้านบาทอะ เขาก็ไปหมายถึงว่าเขากวาดไปหมดเลยพวกเพราะว่าเนี่ยมันจะมีห้องที่เก็บอยู่เขาก็กวาดไปทั้งห้องเลยมั้งนกกี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาล็อกห้องอยู่นกกี้เข้าไปไม่ได้ แม่ก็กรี๊ดบอกว่าฉันจะเดินออกจากบ้านนกกี้บอกโอเคงั้นไม่เป็นไรฉันขอขนของก่อนเพราะว่าเพราะตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มขนของเยอะเลยเพราะว่าเพื่อนสองคนก็เริ่มไปขนของนกกี้ก็ไปบอกว่าฉันขอเข้าไปเอากระเป๋าอะไรพวกนี้เขาบอกว่า ฉันไม่มีกุญแจ แม่ก็บอกฉันไม่มีกุญแจ นกกี้บอกว่าอ้าวแล้วทำยังไงล่ะงั้นฉันต้องเรียกตำรวจแล้วนะนกกี้บอกอีกรอบหนึ่ง แม่ก็เหมือนจะ message หรือโทรหา ลูกชายของเขาก็คืออดีตสามีนกกี้ เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นก็รองั้นก็นัดใหม่ ซึ่งนัดใหม่ไม่ได้เพราะว่าศาลน่ะตัดสินให้นกกี้สามารถ เข้ามาเอาได้แค่เพียงหนึ่งรอบเท่านั้น จนแล้วหลังจากนั้นจนกว่าจะจะครบสามเดือนแล้วก็ไปยื่นร้องต่อศาลว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านใหม่ได้ไหม อันนี้นกกี้ยังจะจำยังไม่พูดถึงนะ ก็ณวันนั้น คือนกกี้ไม่ได้อะไรนะนกกี้ได้เสื้อผ้ามาเจ็ดกระเป๋าจริง แต่ว่า ไม่ได้มาเป็นกระเป๋าด้วยได้มาเป็นถุงขยะ กระเป๋าเดินทางของนกกี้อะที่ดีๆอะ มีประมาณสิบ สี่ใบ ถึงสิบแปดใบเพราะรวมกันอะถ้าไม่บอกว่าเป็นของใครของมันก็จะมีอยู่ประมาณสิบแปดใบ เขาไม่ให้นกกี้กระเป๋าเดินทางสักใบเลยดีกว่า นกกี้ต้องใช้ถุงขยะ เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงขยะเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงขยะ เป็นถุงดำถุงใหญ่ๆอ่ะ น่าจะได้ประมาณ นกกี้จำไม่ได้น่าจะได้ประมาณสิบ เพราะถุงขยะมันก็ใส่ไม่ได้ว่าเยอะใช่ไหมคะน่าจะประมาณสิบ สิบเกือบยี่สิบถุง ซึ่งแบบ นกกี้น้ำตาร่วงเลยเพราะว่า จะบอกยังไงดีอ่ะ มันทรุดไปหมดเลยว่าฉันต้องเอาถุงขยะ มาเก็บเสื้อผ้า มาเก็บรองเท้า มาเก็บเสื้อในกางเกงใน แบบนี้เหรอ มันดูแบบ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน แล้วฉันทำอะไรผิด มันคือสมบัติของฉันแต่ฉันเอาไปไม่ได้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ลูกชายของยูอ่ะนกกี้ก็บอกแม่เลยนะนกกี้พูดจริงทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน ลูกชายของยูมีคนอื่น ก็เลิกไปฉันไม่ได้ทำร้ายลูกชายยูเลยฉันกัดครั้งเดียว แต่เขาทำร้ายฉันตั้งแต่หัวจรดเท้ายูเห็นยูเห็นร่องรอยทั้งหมดแต่ยูไม่เป็นพยานให้ฉันแม่น่ะเห็นร่องรอย รอยช้ำตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่แม่ไม่เป็นพยานให้นกกี้ว่าแม่เป็นคนเห็นเพราะว่าวันที่วันที่นกกี้รอยช้ำอ่ะนกกี้ไปบ้านแม่ แต่แม่เขาไม่เป็นพยานให้เราเราเข้าใจเลยนะว่าโอเคเขาก็ต้องช่วยลูกของเขา คราวนี้ เอ่อ แม่เขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าให้มันจบไปเถอะ ทนายยูอ่ะไม่เก่งเลยทนายยูอ่ะโง่มากยูไม่ได้โอกาสพูดในศาลเลยฉันแนะนำให้ยูเปลี่ยนทนายนะ นกกี้ก็เลยบอกว่าฉันตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเปลี่ยนทนายเพราะทนายคนนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคแต่อันนั้นน่ะไม่เกี่ยว แต่ทนายของฉันน่ะเก่งเรื่องอันนี้แต่ว่าเก่งสู้ลูกของคุณไม่ได้นกก็พูดแบบนี้แล้วตอนนี้ใช้ฉันทำไงยูรู้อยู่แก่ใจว่าสมบัติทั้งหมดตรงนั้นน่ะมันเป็นของไอมันเป็นของฉัน แล้วทำแบบนี้กับฉันทำไม ฉันถามอยู่คำเดียวเลย ตั้งแต่ฉันเข้ามาในบ้านหลังเนี่ย ฉันทำอะไรผิด ฉันทำให้ลูกชายอยู่อะ พ้นการเป็น bankruptcy หมายถึงบุคคลล้มละลายโดยเอาเครดิตของตัวเองอะเข้าไปประกัน ฉันช่วยเหลือหลานของ you ซึ่งเป็นลูกของลูกชายอดีตอดีตสามีของนกกี้ทั้งหมดทุกอย่างในทุกๆอย่างโทรมาตีหนึ่งตีสองตีสาม ฉันเป็นคนซ่อมบ้านหลังนี้แล้วฉันก็เป็นคนจ่ายบ้านหลังนี้ทั้งหมดโปะทั้งหมด นกกี้ก็เลยถามเขากลับไปเขาบอกว่าเขาไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นไม่รู้ you จะกดอัดอะไรหรือมาทำอะไรฉันอีกหรือเปล่า เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วนกกี้ Everyone deserves to be happy. My son deserves to be happy หมายความว่า ทุกๆคนน่ะ ควรที่จะมีความสุข ลูกชายของฉันก็ ก็ควรที่จะมีความสุขเขา ไม่ได้มีความสุขกับยูแล้ว เขาก็ไปมีความสุขกับ กับผู้หญิงใหม่แล้วยูปล่อยไปเถอะนกก็บอกว่า ฉันไม่ได้ยุ่งอะไรเลยฉันไม่เคยร้องขออะไรด้วยยูรู้ทุกอย่างยูรู้ทุกเรื่อง แล้ว ทำไมเหรอเขาบอกว่าเขาช่วยอะไรไม่ได้ แล้วพีคอีกพีคพีคบนพีคพีคในพีคเลย แม่สามีแม่อดีตสามี ยืมผ้าพันคอ ยี่ห้อหนึ่งของนกกี้ไปซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ยืมกระเป๋านกกี้ไป สี่ใบ นกกี้ก็บอกงั้นในส่วนที่ยูยืมของไอไปอ่ะยูเอามาคืนไอด้วย เพราะว่ามันเป็นสมบัติของไอด้วยแล้วผ้าพันคอนั้นอ่ะ เพื่อนไออ่ะเพื่อนฉันอ่ะ ให้มาเป็นวันเกิดก็บอกเขาไปแบบนี้มันมีคุณค่ากับกับกับความรู้สึกของฉันมาก แม่ก็บอกฉันให้คืนอยู่ไม่ได้หรอกนะ ฉันต้อง รอถาม ลูกชายของฉันก่อนมันไม่ได้อยู่กับฉันอะ ฉันไม่รู้มันอยู่ไหนเขาก็พูดแบบนี้ นกกี้ก็แบบ คงคุยกันไม่ได้แล้วล่ะแล้วนกกี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันมันทรุดไปแล้วมันแบบน้ำตานกกี้น้ำตาร่วงเลยนะน้ำตาร่วงแต่ไม่ได้ร้องไห้นะ แล้ว เพื่อนนกกี้สองคนก็ทยอยขนของนกกี้ก็ทยอยขนของ ทยอยขนถุงขยะที่มีสมบัติของเราอยู่อะ ออกไปจากบ้านซึ่งณวันนั้นนกกี้ยังอยู่โรงแรมอยู่เลยนกกี้ยังไม่ได้มีที่อยู่ยังไม่ได้หาที่อยู่นะคะ นกกี้ยังอยู่โรงแรมอยู่ ของทั้งหมดทุกนั้นทั้งหมดอะ นกกี้ก็บอก ก็เอาไปไว้ที่โรงจอดรถของบ้านบ้านเพื่อนนกกี้ที่เป็นคุณครูคุณครูสอนดำน้ำนกกี้เนาะ เหตุการณ์มันจบณวันนั้นจบที่ ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมให้ของนกกี้กลับมาเลย อย่างแล้วก็พวกคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างนอกนกกี้จะมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่อะ สามตัว เพราะว่านกกี้ใช้ในเรื่องทำงาน แล้วก็ใช้ไลฟ์สดหลายๆอย่างอะเนาะ เขาก็ไม่ให้นกกี้เอาออกมา ทั้งๆที่มันอยู่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกห้องนั่งเล่นนะคะ นกกี้เอาอะไรออกมาไม่ได้เลย เขาไม่ยอมเพราะพอนกกี้ไปจับจะเอาออกมาปุ๊บ เขาบอกเขาจะออกนอกนอกบ้านแล้วนะตราบใดที่เขาออกนอกบ้านขับรถออกไปนกกี้ก็ไม่สามารถยืนอยู่ในบ้านนั้นได้ ตำรวจก็จะมาจับนกกี้ คือเราทำอะไรไม่ได้อะ วันนั้นรู้สึกร้าวรานมากรู้สึกนกกี้พูด เสมอบอกกับเขามาเสมอตั้งแต่สมัยก่อนที่จะจดทะเบียนแต่งงานกันแล้วนกกี้บอกว่านกกี้ไม่อยากจดทะเบียนแต่งงานเลย เพราะว่าการจดทะเบียนมันเป็นแค่กระดาษกระดาษใบหนึ่งถ้าวันหนึ่งไม่รักกันอ่ะ ก็ ใบทะเบียนสมรสก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วคนเรามันไม่รักกันแล้วเราต้องไปสู้ฝ่าฟันกันในศาลเพื่อที่จะ จดทะเบียนหย่ามันร้าวรานกว่าอีก แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆเขาเป็นคนร้องขอที่จะจดทะเบียนนกกี้ไม่เคยอยากจดทะเบียนสามหนที่เขาขอ เพราะว่าถ้าเราจดทะเบียนแล้วมันก็มีเรื่องภาษีมันมาเอื้ออำนวยเรื่องภาษีเรื่องอะไรได้หลายๆอย่างแล้วนกนกกี้ก็จะสามารถใช้เครดิตของตัวเองไปประกันเขา ให้หลุดพ้นจากบุคคลล้มละลายได้ คือเขาเป็นคนที่ที่มีฐานะนะคะแต่ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นบุคคลล้มละลายเพราะว่าเขาเขาเขาไฟตัวเองอ่ะเขาเขาไปยื่นร้องขอต่อศาลให้เป็นบุคคลล้มละลายเอง เพื่อ เหตุผลทางธุรกิจ ใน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 ของเขา แล้วก็เหตุผลในการซื้อบ้านสมัยก่อนของเขาด้วยนะคะอันนี้ไว้จะมาเล่าในเรื่องต่อไป คือมันมีเรื่องราวเยอะมากตั้งแต่เกิดเรื่อง เอ่อ การหย่าร้างเนี่ยมัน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 มีอะไรที่เราเราต้องเรียนรู้เยอะแต่ว่าวันเนี้ยเป็นวันที่นกกี้หัวใจร้าวรานมาก นกกี้คิดเสมอว่าพูดเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันหรือณวันที่เขามี มีมีมีผู้หญิงคนอื่นแล้วเราเห็นต่อหน้าต่อตานกกี้ก็ยังบอกเลยว่า นกกี้ยังอยากเป็นเพื่อนกันได้นะ นกกี้ยอมรับได้ว่าเขาไปรักคนอื่นแล้ว ขอให้มันจบกันดีๆเหอะยังเป็นเพื่อนยังเป็นที่ปรึกษากันได้อะให้มันจบกันดีๆเหอะ ในวันที่ ที่เขาขอโทษนกกี้ที่แบบเขาถีบนกกี้ตกจากเตียงอะนกกี้ยังบอกเลยว่าแบบ อย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกนะ อย่าทำเลย อย่าทำเลยนะ ยังอยากเป็นเพื่อนกัน และในวันวาเลนไทน์ ที่เขาพานกกี้ไปกินข้าวอะ ฉลองครบรอบแต่งงานซึ่งวันนั้นเรา เราตกลงกันที่คงคงแยกบ้านกันแล้วถ้าถ้าย้อนกลับไปดู EP สามอะนะคะ เราก็ยังยืนยันกันว่าเป็นเพื่อนกันดีๆเหอะไม่ต้องคุยกันทุกวันไม่ต้องอะไรหรอกแต่ว่า ไม่ต้องเป็นศัตรูกันอะเจอหน้ากันได้วันเกิดแม่วันเกิดอะไรยัง message หา Happy Birthday หรืออะไร Happy New Year อะไรกันได้แบบไม่ต้องเกลียดกันอะเพราะว่าหมดรักกันแล้วมันเจ็บอยู่แล้วเลิกกันต้องหย่ากันมันเจ็บอยู่แล้ว แต่อย่าต้องทำร้าย อะไรที่มันเลวๆต่อกันหลังจากนี้เลย แต่พอถึงวันที่ เลิกกันจริงๆแม่งโคตรเลวเลย คือไม่รู้จะบอกยังไงนกกี้ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองหรืออะไรนะคะนกกี้กล้าพูดเลยว่าสิ่งที่นกกี้พูดทั้งหมดมันเป็นความจริงนกกี้ไม่ได้บอกว่าโอ๊ยฉันเป็นคนดีฉันไม่ทำอะไรคือณวันนั้นนกกี้ นกกี้เป็นคนที่ยอมรับอะไร ได้ถึงแม้ตัวเองจะเจ็บปวด นกกี้ยอมรับอะไรหลายๆอย่างได้ว่าเขาไม่ไม่รักเราแล้วเขาไปมีคนอื่นคือยอมรับได้แต่ว่าถามเสียใจไหมโคตรเสียใจเลย มันเสียใจอยู่แล้วมันโคตรของโคตรเสียใจเลยดีกว่าแต่ว่า เราทำอะไรไม่ได้อ่ะจะให้ไปตบตีอะไรแบบ ในในละครอะไรอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่า มันไม่ใช่เมืองไทยแล้วนกกี้ก็ทำไม่ได้จริงๆแล้วที่สำคัญอะ นกกี้ก็เอาเอาจริงๆนกกี้ขอบคุณเขาในเรื่องเรื่องนึงนะที่เขาอะเลือกชัดเจนว่าเลือกคนนั้นถ้าเป็นในละครไทยอะก็อาจจะเป็น ทิ้งเมียหลวงไม่ได้หลอกเมียน้อยแล้วก็รักเมียน้อยด้วย แล้วก็หลอกเมียหลวงไปด้วยคือเก็บไว้ทั้งสองคนซึ่งมันเป็นการทำร้ายกัน มันเป็นการทำร้ายทั้งสองฝ่าย อันนี้คือข้อดีที่นกกี้ยอมยอมบอกว่าอืมมันคือ ใช่เขานิสัยไม่ดีที่เขาไปมีคนอื่น แต่ อย่างน้อยเขาเลือกที่จะตัดเราแน่นอนแล้วก็เลือกคนคนนี้อย่างน้อยเขาเขาไม่ได้แบบ เอาทั้งคู่อะไรแบบนี้นกกี้ว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะมันก็ทำให้เรา ตัดอะไรทุกอย่างได้ง่ายขึ้นแต่เสียใจมันเสียใจยาวอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเขายัง บอกว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้ไปก่อนนู่นนั่นนู่นนี่ไปอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะยื้อเราไว้ให้นานมันก็อาจจะเป็นเหมือนแผลแผลกดทับไปเรื่อยๆอ่ะ กลับตัวไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรแบบประมาณแบบนั้น อันนี้ก็คงจะเป็นประมาณเจ็บแต่จบ อะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่จบนะสิ มันยืดเยื้อมาปีกว่า มันมันมีการทำร้ายมากันตลอด ทีละ step ทีละ step step นี้ถือว่าแบบ เริ่มต้นทำร้ายที่รุนแรงที่สุดสำหรับจิตใจนกกี้นะคะ เพราะว่านกกี้ไม่ได้ของที่นกกี้สะสม นกกี้ไม่ได้เลย แล้วของที่ลูกค้าเนี่ย เตรียมส่งลูกค้าก็คือนกกี้ซื้อของมาแล้วแล้วเตรียมไปส่งลูกค้าเตรียมจะได้เงินจากลูกค้าแล้วอะสามหมื่นดอลลาร์สามหมื่นสองพันมันหายไปเลย ซึ่งนั่นหมายถึงนกกี้ต้องเอาเงินน่ะ ไปจ่ายหุ้นส่วนของนกกี้ที่ ที่เขาซื้อกระเป๋าใบนั้น มันก็เหมือนกับว่านกกี้เอากระเป๋ามาแล้วนกกี้ทำกระเป๋าหายอะทำสินค้าหายอะนกกี้เอาสินค้ามาแล้วอะแต่ยังไม่ได้เงินจากลูกค้า แล้วนกกี้ทำสินค้านั้นหายอะนกกี้ต้องชดใช้เงินอีกสามหมื่นสองพันดอลลาร์นะคะ ก็ล้านกว่า ซึ่งถามว่าสุดไหม สุดเลยค่ะ ต้องขอบคุณครอบครัวที่ช่วยเหลือ มัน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 เป็นมันเป็นจุดที่นกกี้ว่ามันมันโหดร้ายกับเรามาก แล้วยังไงเดี๋ยวนกกี้ขอจบ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอฟัง อี พี ต่อไป บ๊ายบายค่ะ